ชาวราศีมีนค่อยๆตัดสินใจให้ดีนะครับเป็นคนหน้านิ่ง แต่ว่าในใจลึกๆเจ้าชู้อยู่นะครับชาวราศีมีนเป็นคนแบบนี้นะครับแต่ว่ามีเกณฑ์ให้คุณตัดสินใจคุณก็เลือกให้ดีแล้วกันครับว่าคนไหนเหมาะกับคุณนะครับผม ประมาณเดือน4นะครับเดือน4เนี่ยตัวเลือกเข้ามามากมายเลยครับธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองมีตัวเลือกเข้ามามากมายทำให้คุณประสบความสำเร็จ นะครับ แล้วก็จะมีการตัดสินใจอย่างบ้าระห่ำพ่อหมอใช้คำนี้นะครับอย่างบ้าระห่ำเลยครับในเดือน5ตัดคิดปุ๊บทำปั๊บคิดจะลงทุนปุ๊บทำปั๊บคิดจะเปลี่ยนแฟนจะได้เปลี่ยนคิดจะเลือกโอเคเลือกคนนี้แล้วนะครับคนนี้ร่ำรวยนะครับหล่อด้วยรวยด้วยนะครับสวยด้วย นะครับคนนี้จะโดดเด่นมากคุณจะเป็นคนตัดสินใจอะไรเด็ดขาดความรักคุณจะแช่มชื่นมีความสุขมากครับผมเฉลิมฉลองมากเลยครับในกลางปีโอ้โหมีความสุขสุดยอด ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จชาวราศีมีนโอ้โหดวงดีนะปีหน้าปี2564ดวงดีครับผมทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเนี่ยแช่มชื่นเฉลิมฉลองคุณจะได้เฉลิมฉลองในปีหน้านะครับผมชาวราศีมีน แล้วความรักจะกลับมานะครับในปีนี้ความรักคุณแช่มชื่นเป็นพิเศษเลยนะครับผมเรื่องการงานการเงินประสบความสำเร็จความรักแช่มชื่นเพราะว่าคุณได้ตัดสินใจอะไรอย่างเด็ดขาดเป็นคนกล้าคิดกล้าทำไง แบบคิดปุ๊บโอ้โหใช่ละ ใครห้ามเอาไม่อยู่แล้วครับผมนะครับบอกว่าพ่อแม่บอกว่าอย่าเพิ่งย้ายออกไปได้ไหมอย่าเพิ่งย้ายออกจากบ้าน นะครับอยู่กับพ่อแม่คุณไม่เอาคุณจะย้ายไปอยู่กับแฟนนะครับคุณเป็นประมาณนี้ครับผม คุณจะย้ายไปอยู่กับแฟนแล้วเฉลิมฉลองกัน2คนโอ้โหมีความสุขแช่มชื่นมองหาอะไรบางอย่างมองหาบ้านก็ได้นะ อยากจะซื้อบ้านแล้วช่วงนี้ได้ซื้อรถโอ้โหมองหารถ คันงามสักคันนี้ไม่รู้จะหาที่ไหนดีนะครับคุณจะตัดสินใจมองหาอะไรบางอย่างนะครับผม ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ประมาณท้ายปีอะครับ จะงอนกันไปงอนกันมาเรื่องความรักนะครับงอนกันไปงอนกันมาไม่เป็นเรื่องนะครับรับโทรศัพท์ช้าก็เอาแล้ว นะครับ รับโทรศัพท์ช้านี่เป็นเรื่องเลยครับ ต้องโทรกลับไปประมาณสัก10 missed call นะครับกว่าจะรับได้โอ้โหบางคนคุยกันนะครับเพื่อนพ่อหมอนะ คุยกันเป็น100 missed call นะครับโทรกลับไปบอกเฮ้ยแฟนก็ไม่รับแฟนไม่รับโทรศัพท์โทรกลับไป100 missed call เจ้าหญิงแสนงอนขี้งอนมากเลยนะครับเนี่ยครับช่วงนี้แฟนของคุณจะเป็นลักษณะนี้ขี้งอนเป็นพิเศษนะครับแต่ยังไงครอบครัวมีความสุขแช่มชื่นท่านที่แต่งงานแล้วนะครับจะมีความสุขแช่มชื่นส่วนท่านที่ยังโสดก็จะได้มีแฟนนะครับผมในเดือนนี้ เดือนตุลาคมนะครับเดือนที่10มีเกณฑ์ที่จะได้มีแฟนนะครับคุณกำลังมองหาไง มองหาเฉลิมฉลองกับความสำเร็จในหน้าที่การงานความรักในเพื่อนร่วมงานนะครับผมมีความยุติธรรมสูง เนี่ยครับแต่ว่าคุณจะมีความแช่มชื่นมากในเดือนที่10นะครับความรักแช่มชื่นครอบครัวมีความสุขได้มีแฟนอะเดือนนี้แต่ยังไงการมีแฟนนี้จะต้องมีการแข่งแย่งชิงดีนะครับก็คุณจะเลือกแต่คนหล่อคนสวยอะชาวราศีมีนช่างเลือกนะ ชาวราศีมีนจะเลือกแต่คนหล่อคนสวยโอ้โหแล้วคุณจะได้เป็นที่หนึ่งครับจะได้ผู้หญิงที่ถูกใจมาครองนะครับได้หนุ่มที่ถูกใจมาครองนะครับรวยหน่อยนะครับผมแต่อ้วนนะครับ พ่อหมอดูยังไงเหรอครับอ้วน นี่ครับ มีความจ้ำม่ำอยู่นะเป็นใบไพ่ความเฉลิมฉลองนะครับผมพ่อหมอเลยดูว่าอ้วน นะครับแฟนของคุณจะมีลักษณะอ้วน นะครับผมและจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นไป นะครับเนี่ยท้ายปีเดือน12กูจะมีการเปลี่ยนแปลงให้แบบดีขึ้นมาอีกเดือนนี้เนี่ยดีปีนี้นะครับ ดีตลอดทั้งปีเลยดูครับเนี่ยครับไล่มาเลยครับ ดีมาตลอดทั้งปี นะครับมีการง้องอนกันนิดหน่อยเรื่องธุรกิจมีปัญหาในเดือนกันยานะครับนี่ครับเดือน9นะครับผมมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วมันจะกลับมาเพราะมันเป็นระยะเวลาสั้นๆไง นะครับ ช่วงระยะเวลาสั้นแล้วทุกอย่างจะกลับมาดีแล้วคุณจะต้องแข่งแย่งชิงดี นะครับเรื่องความรักเนี่ยจะต้องแข่งแย่งชิงดีไม่ใช่แบบโอ้โหเขาหล่อกว่ารวยกว่าคุณยอมแพ้แล้ว ไม่ได้นะครับคุณอย่ามัวน้อยใจคุณต้องเข้าไปสู้นะครับคุณรู้ใจเหรอครับว่าคนคนนั้นของคุณเนี่ย รักชอบคุณหรือเปล่านะครับเขาอาจจะชอบเซอร์แบบคุณนะครับคุณไม่ใช่เนี้ยบไม่ใช่หล่อไม่ใช่รวยมากมาย นะครับแต่ว่าเขาอาจจะชอบคุณจะต้องแข่งแย่งชิงดีเข้าไปแย่งกับเขามานะครับชอบคนสวยก็ต้องกล้าเข้าไปเอาออกมานะครับผมเขาเป็นลูกคุณหนูไฮโซคุณก็ต้องเข้าไปกล้าที่จะเข้าไปคุยแล้วก็ นะครับผม <laughs> นะครับเดือน11เนี่ยได้มีแฟนเดือน10นะครับได้มีแฟนแล้วจะต้องแข่งแย่งชิงดีไงอาจจะมีการพ่อแม่กีดกันก็ได้นะครับผม และทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีไพ่หนึ่งไม้เท้านะครับบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี นะครับทุกอย่างจากคนโสดเนี่ยครับผมจะเริ่มมีแฟนแล้วทำนายอย่างนี้นะครับผมทุกอย่างดวงชะตาดีไปหมดเลย นะครับผมคนโสดจะได้มีแฟนตั้งแต่เดือน10เลยเริ่มคบมีแฟนถึงขั้นอาจจะแต่งงานกันเลยนะครับผม นะครับดวงชะตาดีไปหมดเลย เปิดไพ่3ใบนะครับว่าคนคนนั้นท่านที่แต่งงานแล้วนะครับหรือว่าท่านที่มีแฟนแล้ว คนคนนั้นคิดยังไงกับคุณ ในช่วงนี้นะครับ คนคนนี้จะต้องพักฟื้นหัวใจ โดนอะไรมาหนักนะครับคุณไปทำอะไรเขาบ้างครับผม นะครับโดนอะไรมาหนักหรือว่าน้อยใจอะไรบางอย่างเนี่ยต้องพักฟื้นหัวใจต้องพาเขาไปเที่ยวทะเลบ้างนะ คนคนนั้นของคุณเนี่ยครับผมน้อยใจหรือเรื่องการเรื่องงานเขาจะหนักอกหนักใจแต่ว่าในใจอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะอยากจะไปอยู่ต่างประเทศ นะครับหรือว่าอยากจะมีลูกเนี่ย ใบนี้มันแปลได้หลายอย่างนะครับผมแต่พ่อหมอจะทำนายว่าเขาอยากพักฟื้นหัวใจเบื่อแล้วอยากจะไปอยู่ต่างประเทศและชีวิตเขาจะกลับมาแช่มชื่นมีความสุขมากๆนะครับถ้าคุณตกลงปรงใจไปกับเขานะแต่งงานปุ๊บไปอยู่ต่างประเทศเลย นะครับผมเนี่ยพักฟื้น นะครับผมหรือว่าเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากๆแฟนของคุณนะครับผม แต่ว่าเขาต้องการมีลูกกับคุณนะครับรักคุณมากๆเลยแฟนคนนี้ นะครับผมรักสุดๆมาดูท่านที่ยังโสดท่านที่ยังโสดนะครับเดือนที่10นะ เดือนที่10นะครับผมคุณจะได้แต่งงานไม่ใช่ได้แต่งงานจะได้มีแฟนท่านที่ยังโสดนะครับหรือว่ามีเกณฑ์มีครอบครัวเลยนะครับผมหรือว่ามีเกณฑ์มีครอบครัวนะ มาดูกันนะครับ ว่าถ้าได้มีแฟนแล้วจะได้มีแฟนนิสัยอย่างไรเปิดไพ่3ใบนะครับ โอ้โหแฟนของคุณนี่เป็นคนที่จิตใจห้าวหาญ นะครับผม เป็นคนแบบทำอะไรจริงจังอ่ะเนี่ยครับประดิษฐ์ประดอยกำลังสร้างอนาคตเลยนะครับถ้าได้มีแฟนก็จะได้คนจริงใจเข้ามาอยู่ในชีวิตเลยนะครับแล้วจะมีมุ่งหน้าประสบความสำเร็จ มุ่งหน้าจะมีอุปสรรคแน่นอนไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงซ้ายอุปสรรคพ่อแม่กีดกันพ่อหมอคาดเดานะครับขวา เรื่องการเงิน นะครับหรือว่ามีใครไม่ชอบหรือว่าจะต้องเป็นแข่งแย่งชิงดีนะครับผมเพื่อให้ได้เขามานะครับต้องมีคนมาจีบเยอะอยู่แล้วหน้าตาดีนะครับผมนี่ครับ คนคนนี้ มีการเงินที่ดีมากครับเขากำลังมุ่งรุ่งโรจน์ในหน้าที่การงานเงินเดือนเขากำลังขึ้นเลยไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเงินเดือนขึ้นนะครับผมเงินเดือนกำลังขึ้น ประสบความสำเร็จแน่นอนครับผมโอเคครับขอให้ชาวราศีมีนนะครับพบกับความสุขความเจริญทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองครับรวยรวยรวยนะครับสวัสดีครับท่านใดอยากดูดวงพ่อหมอนะครับกดสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ